สวัสดีค่ะ พามาหาเก็บหอยค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศ นี่เลยค่ะ หอย สามีไปย่างค่ะ วิไลสิลงมาเก็บหอย โอ้ย จะเดินไปได้ไหมคะเนี่ย ป๊าด สิพาเบิ่งหอย หลายอยู่ ใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ น้ำขึ้นแล้วค่ะ น้ำขึ้นแล้ว เดี๋ยวจะเก็บตรงนี้ เห็นบ่ หอยอีหยังดอกนี่ นี่ เอา นี่ เอา คือบ่ค่อยหลายเลย เอา ตัวใหญ่ๆ เห็นบ่ นี่ ปกติจะหลายมากค่ะ น้ำขึ้นแล้วก็เลยบ่ค่อยเห็น เอา นี่เห็นบ่ นี่ เขาเจ้าก็สิว่ามาทำอะไรเนาะ คนบ่ค่อยหลาย แฟนวิไลไปย่างค่ะ ออกกำลังกายค่ะ นี่ เห็นบ่ นี่ เก็บค่ะ เก็บ โอ้ อยู่นี่นี่เอง เห็นบ่ นี่ เก็บแล้วก็เอาไปล้างนะคะ เก็บไม่ถนัดเลยค่ะ เห็นบ่ นี่ บ่ค่อยหลายค่ะ ปกติจะหลายมาก เออ ในโคกละมี มีในโคกค่ะ แต่ในน้ำบ่ค่อยมี โอ้ ทางนั้นหลาย ทางนั้นหลาย นี่ เก็บนี่ดีกว่า นี่ โอ้ มันอยู่นี่นี่เอง ปกติเนี่ยจะเยอะมากนะคะ นี่บ่ค่อยหลายเลยค่ะ น้ำจะขึ้นแล้ว นี่เลยเห็นบ่ น้ำเย็นมาก น้ำเย็นสุดยอดค่ะ เดี๋ยว เก็บไปเก็บมาบ่ได้แนมน้ำซะละค่ะ บ่ได้แนมน้ำ น้ำกำลังขึ้น นี่ ที่นี่คือแสดงหนังเรื่องนี้นะคะ นี่เลยจะให้ดู ดูบรรยากาศ โอ้ เบิ่งน้ำใสมากเลยค่ะ น้ำใสมาก ดู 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 โอ้ เป็นฟอง เดี๋ยว เดี๋ยว นี่เด้อค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ สวยงามมากค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งในไอร์แลนด์เหนือนะคะ โอ้ โอเค มีชายหาดนิดหน่อยๆค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่ดูมุมสูงนะคะ แบตเตอรี่ก็สิหมดค่ะ ถ้าไผมา ถ้าหนาวจนปากบ่ออกเลยค่ะ ถ้าไผมาไอร์แลนด์เหนือนี่ก็คือสถานที่อีกแห่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ หอยที่ไปเก็บมา เก็บมาแค่พอกินค่ะ Wilaguyจะมาผัดหอยค่ะ ไปเก็บหอยมาแล้วก็จะมาผัดนะคะ น้ำมันฮ้อนแล้วก็สิเอาหอยลงนะคะ อุ้ย เอา